สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณเจริญเดชครับโรงพักระวังภัยวันนี้มาพบกับท่านผู้ชมเลทนิดนึงนะฮะไม่นิดละยี่สิบตกยี่สิบนาทีวันนี้จริง
ครับ ครับ
ๆ แล้วมีข่าวสารเยอะทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะประเด็นหลักไปที่ไหนที่ไหนไม่ว่าอยู่ในออฟฟิศนอกออฟฟิศสถานที่ทำงานหรือไม่ทำงานอะไรก็ตามกลางถนน
ครับ ครับ อืม
ตอนนี้ต้องระมัดระวังร้อนจริงๆร้อน
ครับ ช่วงนี้ประเด็นที่ฮิตที่สุดแล้วก็ฮอตที่สุดคืออากาศร้อนนะฮะ
ครับ อืมหลายคนถามหาหมอแล้ว
ไปไหนไปไหนวัยรุ่นก็บอกโอ้โหร้อนจัง
ครับ
โจนี่แถวบ้านผมนะร้อน
ฮะ
แถวบ้านผมนะมีสองคนผู้หญิงผู้ชาย
ฮะ ครับ
นุ่งกางเกงในตัวเดียว เล่นน้ำ
อ๋อ <laughs> แหมผมก็นึกว่าเดินเดินกางเกงในตัวเดียวเดินกลางถนน
ผู้หญิงผู้ชายนะ ในบ้านเขาอะ
อ๋อในบ้านเขา
ข้างๆรั้วบ้านผมอะ
นี่
กระโดดลงน้ำตูมตูมผู้หญิงผู้ชาย
คุณ คุณจิรเดชเดี๋ยว
เด็กสามขวบอะอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนะสองสองคนอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ใช่ไหมดูรายการโรงพักระวังภัย
ครับ ฮะ ครับ
คุณเขา คุณจิรเดชนี่เป็นถ้ำมองหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะสงสัยนะ
เอาไม่เด็กสามขวบเด็กสามขวบผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อเด็กสามขวบแบบผมก็มอง
ผมไม่ได้บอกอายุ
ผมก็มองเป็นภาพใหญ่ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพนะท่านผู้ชมไม่ว่าใครที่ว่าบอกว่าแข็งแรง
<laughs> ครับ ครับ
โรคลมแดด
โอ้โหนะ
ตอนนี้ฮิตมาก
ครับ
ถ้าภาษาอังกฤษ heat stroke นะเดี๋ยวอย่าพูดซ้ำนะพูดซ้ำเดี๋ยวผิด
อืม
นะเอาเป็นภาษาไทยแล้วกันโรคลมแดดโอ้โหเขาทางคุณหมอก็บอกว่าน่ากลัวนะฮะเข้าไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่ใช่เฉพาะโรคลมแดดอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ ครับหลายโรค
หลายโรคนะฮะเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะครับต้องระมัดระวังแล้วก็โดยเฉพาะ อากาศร้อนๆแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะร่างกายเท่านั้นนะฮะ
ครับ ครับ
เหตุเพลิงไหม้
โอ้
ก็น่ากลัว
ครับ
กรุงเทพมหานครวันนี้เริ่มเตรียมพร้อมแล้ว
ครับ
ถ้าบอกเอ๊ะในกรุงเทพมหานครน่ากลัวไหม
น่ากลัวนะ
ถ้าไปดูสถิติ
ครับ
นะสถิติของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติพลอากาศเอกสมนึกสวัสดิ์ถึก บอกว่าสภาพอากาศร้อนๆที่เราบอกโอ้โหร้อนร้อนร้อนถ้าเป็นคุณจิรเดชเมื่อสักครู่นี้ลงไปข้างล่างบอกร้อนตับแทบแหลบ
ครับ โอ้โห อืมครับ
นะฮะ นี่ยังมาเพิ่งเริ่มร้อนนะ
ครับ
ยังไม่ร้อนจัด ยังไม่ร้อนจัดคุณจิรเดช
ครับโอ้โห
ทางศูนย์นะศูนย์เตือนภัยนะศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติบอก ร้อนจัดน่าจะประมาณ เมษา
เมษาโอ้โหครับ
ไปจนถึง
ครับ
พฤษภา
อ่าฮะ
โอ้โหอันนี้น่ากลัวจริงๆนะฮะไม่ใช่เฉพาะอากาศร้อนเท่านั้นเรื่องของไฟก็น่ากลัวเมื่อวานนี้คุณจิรเดช นักเรียนม สอง
ครับ
นักเรียนม สอง ไปชวนเพื่อนๆนะฮะไปเล่นน้ำที่คลองริมแม่น้ำตัง
ครับ
สักพักเท่านั้นแหละฮะ มีน้องอายุสิบสี่ปีคนหนึ่งจมน้ำหายไปเลย
ครับ
เล่นคิดว่าโอ้โหสนุกสนานคลายคลายเขาเรียกคลายร้อน
ครับ ครับ
แล้วก็ที่พัทลุง
ครับ
นี่พัทลุงมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเข้าไปที่ศาลาพักร้อน
ครับ อ่า
ศาลาวัดเลยนะอุ้ยโลขี่มอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้นบึ้นอุ้ยร้อนจังอ่ะ
ร้อนจัง คือเข้าไปศาลาวัดเนี่ยคือไปหลบร้อนนะ
หลบร้อนร้อนร้อนแล้วปรากฏว่าเข้าไปนอน
บูม
หายเลย เสียชีวิต
เสียชีวิตอ๋อ
ยังไม่รู้เป็นใครเลยนะที่จังหวัดพัทลุงแต่ถ้าเป็นที่ชุมพรท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อ
ครับ
สายไฟฟ้าแรงสูงฮะ
ครับ
อยู่ห่างจากหลังคาของร้านคาราโอเกะซึ่งเป็นสังกะสีเนี่ย
ครับ
ละลาย
อืม
ร้อนจนละลายนี่โอ้โหสุดยอดแล้วนะ
อ่า เดี๋ยว
ครับ
มันร้อน อากาศร้อน แล้วก็ประกอบกับ อ่า สายไฟเนี่ย
ใกล้สังกะสี
ซึ่งไปอยู่สัง ใกล้กับ ติดกับสังกะสีไง แล้วมันก็ละลายไง
ห้าเมตร
ใช่ไหม
ละลายละลายแล้วขาดปรากฏว่ามีคนหนึ่งนะ
ขาด หวังดี
หวังดี
ทำไมฮะ
นะเอาน้ำจากก๊อกเนี่ยฉีดไฟเลย
เพราะไฟมันลุกไงใช่ไหม
พอมันขาดสองท่อนพอละลายเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าสายมันขาดลงมา
อ่า ครับ
พอขาดลงมาปุ๊บสายด้านหนึ่งปลายด้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
ไปถูกกับสังกะสีของร้านคาราโอเกะ
ครับ อ่า
ไฟมันก็แป๊บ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 เหมือน spark อ่ะ
อ่าอ่า
พอ spark เสร็จสะเก็ดไฟก็ไปอยู่ที่กระเด็นไปอยู่ที่หลังคาของร้านคาราโอเกะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นหลังคาจาก
อืม
แป๊บเดียวเท่านั้นฮะปึ๊บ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 
ครับ
ไหม้
คนที่ฉีดน้ำล่ะ
ก็ถูกไฟช็อต
โอ้
แขนไหม้ขาไหม้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ไม่ได้เลยนะ ครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ อ่า ไปเห็นเหตุเพลิงไหม้นะครับ แล้วก็จะเอาน้ำหรือสายยางนะครับ
ครับ
ไปฉีดเพื่อดับเพลิงหรือดับไฟนะครับ
อืม
กรุณาคิดสักนิดนะครับว่า อ่า จะมีกระแสไหลเวียนอยู่แถวนั้นหรือเปล่านะครับ
ครับ
ทางที่ดีควรให้ทางเจ้าที่นะครับ ให้เข้ามาตรวจสอบซะดีกว่านะครับไม่งั้นจะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้
อืมโชค โชคดีนะฮะที่คุณสุวรรณีฤทธิ์โสมอายุหกสิบสี่ปีเนี่ยเป็นเจ้าของร้านร้านลาบร้อยเอ็ด
ครับ ครับ อ๋อครับครับ
นะร้านลาบร้อยเอ็ดปกติถ้าท่านผู้ชมไปแถวแถวถนนสายเอเชียเอาให้ใกล้ๆก่อน
อ่า
นะสายเอเชียนู่นเลยบางบัวทองออกไปบางปะอิน
ครับ
หรือเส้นถนนวิภาวดีเนี่ย
ครับ
นะถนนวิภาวดีออกไปแล้วพหลโยธินเส้นไปนมปุ๊บ
ครับ
มันก็จะมีร้านลาบร้อยเอ็ดเยอะมาก
เยอะมากครับ
แล้วร้านเนี่ยเนี่ยก็จะใช้หลังคาแฝก
อืม
แป๊บเดียวเท่านั้น
ครับ
เรียบร้อยแต่ว่าโชคดีนะโชคดีโชคดีว่านะโชคดีว่าเจ้าหน้าที่เขาฉีดเพลิงได้สิบห้านาที
ครับ ครับ
เออ
ไป เอาสักเรื่อง
ไม่นะ เอาเอาสักเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างเรื่องของอากาศร้อน
ครับ ครับว่าเออ อันนี้คือเกริ่นนะเกริ่นนำนะ ยังไม่ออกรูปมวยนะ
เข้าแล้วเข้าแล้วแต่ว่านี่อันนี้อันนี้ผลกระทบจาก
อ่า เข้าแล้วเอาเข้าแล้ว ครับ
ฤดูฤดูร้อนถ้าท่านผู้ชมอาจจะตามภาพไม่ทันเพราะว่าอันนี้เป็นข่าวเมื่อวานแล้ว
ครับ ครับ อ่า
นะเมื่อคืนนี้ถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการสายตัวระวังภัยไม่ว่าเป็นนักเรียนมสองอากาศร้อนชายนิรนามแล้วก็ติดตาม Komchadluek tv
ครับ
เรื่องของสายไฟที่มันร้อนจนกระทั่งปอกเนี่ยมันละลาย
ละลายครับ
ขาดลงมาแล้วก็ช็อตคนได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อคืนนี้เสนอไปแล้วอันนี้เป็นน้ำจิ้มแต่เป็นน้ำจิ้มแต่ว่าในกรุงเทพมหานครนะอันนี้ผู้ว่ากทมคนใหม่ยังไม่รับรองใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ยังฮะ
แต่ว่าเขาก็มีการเตรียมพร้อมเพราะไฟเนี่ยเวลามันไหม้มันช็อตอะไรพวกนี้เขาไม่รอรับรองนะ
ครับ โอ้โห ไม่ได้ครับปัจจุบันทันด่วนนะ
เขาไม่รอรับรอง
อ่า
เออ
ครับ
ไม่ใช่เขาไม่รอรับรองนะครับ
ครับอ้าว
ก็ไปเนี่ยของกทมวันนี้เขาเขาไปนี่เขาบอกว่าอะไรนะเดินสายละ
เดี๋ยว ครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่คุณสุชาติจะเล่านะ
สถานีดับเพลิงครับ
ผมแจ้งนิดนึง ถ้าท่านผู้ชมนะครับ โทรศัพท์เข้ามาในรายการของเราได้นะฮะ สดๆเลยนะครับ
ครับ
จะมาร้องเรียนได้ทุกเรื่องครับ ไม่ว่าเรื่องสภาพอากาศก็ดีนะครับ หรือในเรื่องของปัญหาอาชญากรรม ว่าแถวๆบ้านท่านเนี่ยมีขโมยกระโจนเยอะขนาดไหนนะครับ เราก็จะให้ทีมงานของเรานะครับ ลงไปตรวจสอบนะครับ ช่วงนี้ก็ เราก็ติดตามเรื่องของสภาพอากาศที่ยังร้อนๆกันอยู่อีกสักนิดนึง
ครับ มีหลายช่องทางคุณจิรเดชอ่ะเดี๋ยวเสริมจากคุณจิรเดชเนี่ยท่านผู้ชมปกติแล้วในจันทร์ถึงพุธจันทร์อังคารพุธนะครับโรงพักระวังภัยนะครับเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาร้องเรียนมาพูดคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเสี่ยง
ครับ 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 ครับ
จุดอับหรือว่าสถานที่อาจจะเป็นจุดล่อแหลมในการที่จะเกิดปัญหาอาชญากรรมหรือว่าซอยเปลี่ยวอ่ะตรงนี้นะฮะคดีไม่คืบนะครับทีมงานอาชญากรรม
ครับ ครับ
นะครับสำนักข่าวเนชั่นจะลงไปเมื่อวานนี้ ตามติดข่าวถ้าตามติดข่าวนะท่านผู้ชมจำได้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอดูปุ๊บตามติดข่าว
อ๋อครับ
ประจำครับพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกวันจันทร์
เจอจันทร์ครับ
เบรกแรกแต่ว่าเมื่อคืนนี้ข่าวเยอะ
ครับ
ก็เลยเป็นช่วงต้นเบรกสอง
ครับ
แต่ถ้าเป็นวันศุกร์ครับท่านผู้ชมนะวันศุกร์นี้ป๊อกซอยเปี่ยวก็จะนำเสนอเยอะ
ครับ
สถานที่รอบๆจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็ลงไปทำ
ด้านตะวันออกก็ไปมาแล้ว
ครับ
ที่สถานที่เกิดเหตุไปมาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าสัปดาห์หน้าจะไปดูซิว่าที่ป๊อกซอยเปี่ยวเขาไปตรวจสอบบอกตรงนี้มาปุ๊บอ้าวแล้วแล้วปรากฏว่านั่นได้หรือเปล่า
ครับ ครับอ่านะครับ
อืมอันนี้ไปดูที่สถานีดับเพลิงกันบ้างนะฮะ
ครับ
ทางกทมนะเขามีความพร้อมแค่ไหนอากาศร้อนๆแบบนี้อาจจะเกิดอัคคีภัยไฟไหม้ได้เพราะว่าสถิติที่ผ่านมาในสามเดือนกว่าพันครั้งเลยนะฮะ
ครับ ครับ
จะพูดคุยกับทางพันตำรวจเอกพิชัยเกรียงวัฒนศิริผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุชาติคุณจิรเดชและท่านผู้ฟังครับ
ครับผอ.ครับตอนนี้ดูเรื่องของการเตรียมพร้อมมากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับ
อะไรนะครับขอทนทบทวนนิดนึงนะสัญญาณขาดหาย
ต ครับตอนนี้ตอนนี้หลายคนวิตกกังวลว่าอาจจะเกิดเรื่องของอัคคีภัยเพราะอากาศสภาพอากาศที่มันร้อนจัดตอนนี้ทางกทมได้เตรียมพร้อมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะ
อ๋อเรื่องการเตรียมพร้อมเราเตรียมพร้อมไว้ตลอดนะครับเพราะช่วงนี้อยู่ช่วงระหว่างเทศกาลสงกรานต์นะ
ครับ
ครับ
ครับเราจะมีการจัดรถออกไปประจำจุดต่างๆที่คิดว่าจะเสี่ยงภัยที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดเหตุขึ้นนะครับ
ครับ อืม
มากกว่าปกติอีกอีกเท่าตัวนะครับ
ครับปกตินี่ที่ผ่านมานี่สถานีที่จะมีการสถานีดับเพลิงที่มีการรองรับมีกี่จุดนะครับผอ.ครับ
ครับ
เอ่อเอ่อหมายความว่าเพิ่มอีกกี่จุดใช่ไหมครับ
ครับไม่ที่ที่ปัจจุบันนี้ที่มีอยู่มีกี่จุดนะครับ
อ๋อปัจจุบันคือเรามีสามสิบห้าสถานีอะไรอีกสิบห้าสถานีย่อยแต่เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกสามสิบห้าจุดครับ
ครับ อ๋อเพิ่มไปอีกสามสิบห้าอีกอีกสามสิบห้าจุดก็หกสิบกว่าจุดใช่ไหมครับ
ก็ทั้งหมดเจ็ดสิบแปดสิบกว่าจุดครับ
โอ้ปัจจุบันจะเอ่อหมายถึงเตรียมพร้อมเฉพาะช่วงเทศกาลหรือว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ฮะ
ใช่ครับช่วงถ้าถ้ามีช่วงในเทศกาลเราก็จะเตรียมมีมีการออกไปตั้งจุดเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้เข้าถึงที่เกิดเหตุได้เร็วขึ้นครับ
ครับมีการกำหนดโซนไหมครับว่าจุดไหนอาจจะน่าเป็นห่วงหรือว่าอาจจะเป็นจุดเสี่ยงแล้วก็ต้องมีการระมัดระวังมากเป็นพิเศษครับผอ.ครับ
อ๋อก็ใช่ครับก็ก็เราเราก็จะให้สถานีท้องที่เนี่ยครับไปกำหนดว่าจุดไหนที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเช่นมีกิจกรรมมีอะไรต่างหรือมีมีมีสภาวะที่เหมาะสมที่อาจจะทำให้เกิดเหตุได้แล้วก็ให้ไปตั้ง นะครับเพื่อให้ใกล้เคียงกับจุดที่มีโอกาสเกิดเหตุนะครับ
อือฮึก็คือสาม สาม สามสิบห้าจุดแล้วที่เรามีเดิมอยู่แล้วเพิ่มเข้าไปอีกสามสิบกว่าจุดตอนนี้ก็หมายถึงน่าจะครอบคลุมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าจุดหนึ่งผอ.ครับที่มีการเป็นห่วงก็คือว่าเอ๊ะตึกที่อาจจะมีการก่อสร้างและเกะละกะหรือว่าผิดแปลนหรือว่าผิดรูปแบบแล้วแล้วเรื่องรถดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปไปได้ตรงนี้เราเราได้มีการเตือนหรือว่าประชาสัมพันธ์ไหมฮะ
อ๋อลักษณะของการการการที่ก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยครับเราก็มีการเตือนอยู่แล้วครับแจ้งให้ผู้ที่ ดำเนินการเนี่ยครับให้เตรียมพร้อมว่าถ้าเผื่อมันเป็นการดำเนินการก่อสร้างสิ่งที่เกี่ยวข้องแล้วอาจที่จะติดฟืนไฟเนี่ยก็ต้องต้องมีถังดับเพลิงมีอุปกรณ์ที่จะดับเพลิงแล้วมีเจ้าเตรียมพร้อมเอาไว้ครับ
ครับท่านผอครับอีกสักนิดนึงครับ
ครับ
การกำหนดจุดนะครับท่าน เบื้องต้นเนี่ยผมก็ผมคาดการณ์เอาเองนะครับว่าอาจจะเป็นชุมชนแออัดนะครับที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยชุมชนไหนมั่งครับท่านครับในกรุงเทพเนี่ยที่อาจจะมีการเสี่ยงในการเกิดเหตุเพลิงไหม้ครับท่าน
อ๋อจริงๆแล้วทุกชุมชนแออัดนะครับ <laughs> มีโอกาสเสี่ยงก็เพราะหนึ่งมีบุคมีมีมีคนอยู่เยอะนะครับสองมีกิจกรรมนะครับโดยเฉพาะตามชุมชนแออัดเนี่ยเอ่ออาจเป็นเพราะว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ชุมชนแออัดเนี่ยจะต้องทำมากกว่าปกตินะครับ
เหรอ ครับ ครับ ครับ
อืม
เพื่อที่จะขวนขวายหารายได้เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นการทำงานมากเนี่ยบางครั้งการทำงานมันก็ทำให้เหนื่อย
ครับ ครับ
นะครับมันก็มีโอกาสทำให้พลาดพลั้งมีความประมาททำให้เกิด อุบัติเหตุได้นะครับไม่ว่าการจะหุงต้มอะไรต่างๆนะครับฟืนไฟต่างๆการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้ายกตัวอย่างง่ายๆเช่นทางภาคเหนือนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ที่เกิดเหตุที่ที่นั่นนะครับก็เกิดจากการหุงต้มนะครับ
ครับ อ๋อครับ ครับ
ครับครับแล้วพอมาลุกลาม